ข้าพเจ้าจะเปรมปรีอย่างยิ่งในพระยาเวห์ ใจของข้าพเจ้าจะลิงโลดในพระเจ้าของข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทรงสวมเสื้อผ้าแห่งความรอดให้ข้าพเจ้า พระองค์ทรงคลุมข้าพเจ้าด้วยเสื้อคลุมแห่งความชอบธรรม เหมือนเจ้าบ่าวที่โพกศีรษะแบบปุโรหิต และเหมือนเจ้าสาวที่แต่งตัวด้วยเพชรพลอย สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ 3 มกราคม 2023 นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้ มาจากหนังสือไฟของพระเจ้า ซึ่งเขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณ เลาหะประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะแบ่งปันในวันนี้นะคะ คือ ไฟของพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ไฟของพระเจ้าลงมาเผาอำนาจผีร้ายวิญญาณชั่วในชีวิตของเรานะคะ เมื่อไฟของพระเจ้าลงมาก็จะเกิดอาการต่างๆ บางคนจะหัวเราะ บางคนอาจจะล้มลงไปด้วยฤทธิ์เดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ และบางคนนะคะ จะมีอาการมึนเมาเหมือนเมาเหล้า แต่เมาในพระวิญญาณ มีความชื่นชมยินดีต่อเนื่องอยู่อีกหลายวัน ไฟแห่งพระวิญญาณนี้นะคะ เติมเราให้เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี และเต็มไปด้วยความเชื่อ และรู้ว่าพระเจ้าของเรานั้นยิ่งใหญ่มาก และทรงทำสิ่งอัศจรรย์เกินธรรมชาติในชีวิตของเราทุกคน ในพระธรรมอพยพบทที่3ข้อที่2ได้กล่าวไว้ว่า ทูตของพระยาเวห์ก็ปรากฏแก่โมเสสเป็นเปลวไฟท่ามกลางพุ่มไม้ โมเสสมองดูเห็นพุ่มไม้นั้น มีไฟลุกโชนอยู่แต่ไม่ได้ไหม้ ในบริบทนี้นะคะ ได้กล่าวถึงทูตสวรรค์ของพระยาเวห์ปรากฏแก่โมเสสในเปลวไฟ ซึ่งอยู่ท่ามกลางพุ่มไม้ โมเสสได้มองดูพุ่มไม้ที่มีไฟลุกโชนอยู่นั้น แต่พุ่มไม้ไม่ได้ไหม้ไฟ พระเจ้านะคะทรงมาปรากฏกับโมเสสเป็นไฟ เมื่อโมเสสออกไป หน้าโมเสสก็นวลไปด้วยพระสิริของพระเจ้า เมื่อใครก็ตามนะคะ ที่ถูกไฟของพระเจ้าแตะชีวิต คนนั้นจะไม่เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป และใบหน้าจะนวลและเต็มไปด้วยพระสิริของพระเจ้า และชีวิตจะเปลี่ยนการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าขึ้นไประดับที่สูงขึ้นความเชื่อสูงขึ้นความรักสูงขึ้น ได้รับการปลดปล่อย รักพระเยซูมากขึ้น และพระเจ้าจะทรงนำชีวิตของเราทุกคนให้ไปสู่ความไพบูลย์ขององค์พระเยซูคริสต์นะคะ คุณผู้ฟังคะเรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาลูกขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับไฟของพระองค์ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราทุกคนทำให้พวกเรานั้นเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีเต็มไปด้วยความเชื่อและรับรู้ถึงความเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ทำให้พวกลูกได้มีประสบการณ์และดำเนินชีวิตในอีกระดับหนึ่งกับพระองค์และที่สำคัญคือพวกลูกนั้นรักพระองค์มากขึ้นอยากทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพระองค์อย่างสุดหัวใจ อธิษฐานร่วมกันในพระนามองค์พระเยซูคริสต์อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรายการในวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วล่ะค่ะแล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ